กลิ่นอายของความเมตตา แสงกรุณา ยังคงหอมกรุ่น กลิ่นหอมจากความอบอุ่น เกื้อการุณ ไม่มีเสื่อมคลาย ส่งกำลังส่งสู้ทุกอย่างแม้ลำบากทั้งใจและกาย สภากาชาดไทย ประจักษ์ใจ ขาวแดงแห่งศรัทธา
เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2499 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตั้งให้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ดำรงตำแหน่งสภานายิกาสภากาชาดไทย ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ เพื่อโอบอุ้มประชาราษฎร์ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นอกจากปวงชนชาวไทยแล้ว น้ำพระราชหฤทัยในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงยังแผ่ไปยังเพื่อนมนุษย์ทั่วทุกหนแห่ง โดยไม่ได้เลือกปฏิบัติ ดังเหตุการณ์บริเวณบ้านเขาล้านตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด สงครามที่เกิดขึ้นทำให้บ้านแตกสลายขาด ผู้คนจำนวนมากสูญเสียทั้งชีวิต เลือดเนื้อทรัพย์สินแม้ที่อยู่อาศัยก็ถูกทำลาย ผู้อพยพจำนวนมากเดินทางด้วยเท้าข้ามเขาบรรทัดเข้ามา ที่บ้านเขาล้านจังหวัดตราดประเทศไทย
หิวหนาวป่วยไข้ แทบไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่ เลือดเนื้อชีวาสูญสิ้นมากมายสงสารหนีตายจากบ้านเกิดเมืองนอน หิวหนาวป่วยไข้ ชีวิตไร้หนทางไป หิวหนาวป่วยไข้ ยังเหมือนตายทั้งเป็น
พระจันทร์เจ้าขาข้านี้ขอยารักษาลูกข้า
ข้าขอข้าวปลาประทังชีวาให้น้องข้าที
ขอเสื่อสักผืน ให้นอนรอความตายที่นี่ ชีวิตมืดมนไม่มี หนทางที่จะไป
หิวหนาวป่วยไข้ แทบไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่ เลือดเนื้อชีวาสูญสิ้นมากมายสงสารหนีตายจากบ้านเกิดเมืองนอน ลี้ภัยข้ามชายแดนเข้ามา หวังว่าจะมีชีวิตใหม่ บ้านเขาล้านในเขตประเทศไทย ใครก็ได้โปรดช่วยพวกเรา
เราจะทำยังไงกันดีคะท่านผู้ว่า ผู้ลี้ภัยอพยพเข้ามาทุกวัน
ส่งเจ้าหน้าที่ราชการทุกหน่วยไปช่วยให้เต็มที่จำนวนผู้ลี้ภัย มีเท่าไหร่ตอนนี้
ผู้อพยพที่เดินเท้าข้ามเขาบรรทัดมาที่นี่ ตอนนี้มี 4,000 คน
4,000 คนเรายังพอรับไหว ขอความร่วมมือไปทุกหน่วยงาน หมอพยาบาลตำรวจทหารประสานช่วยกันเพื่อมนุษยธรรม
ผู้อพยพ 4,000 คนที่เข้ามา หากยังมียายังรักษาพอไหว ช่วยกันจัดสรรจัดหาน้ำไฟ ร่วมมือร่วมใจเพื่อมนุษยธรรม
เราจะทำยังไงดีคะท่านผู้ว่า ผู้ลี้ภัยอพยพเข้ามาทุกวัน
ส่งเจ้าหน้าที่ราชการทุกหน่วยไปช่วยให้เต็มที่
คนของเราไม่พอแล้วค่ะเพราะว่าเรามีคนน้อยนิดเท่านี้ แต่จำนวนผู้อพยพนั้นมี ตอนนี้มี 94,444 คน
ฮะ อะไรนะ
94,444 ที่เข้ามา ถ้าไม่มียารักษาไม่ไหว ไม่อาจจะหาไม่มีน้ำไม่มีไฟ จะช่วยอย่างไรเพื่อมนุษยธรรม จะช่วยอย่างไรเพื่อมนุษยธรรม เราจะทำยังไง เราจะทำยังไงดี 94,444 จังหวัดเรามีกำลังไหว อพยพมากมาย
ต้องร้องขอความช่วยเหลือไป ที่สภากาชาดไทย ใต้ร่มพระบารมี
ใต้ร่มพระบารมี
เมื่อความทราบถึงฝ่าละอองธุลีพระบาท สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นสภานายิกาสภากาชาดไทย ในวันที่ 26 พฤษภาคม พุทธศักราช 2522 เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรด้วยพระองค์เอง เมื่อทอดพระเนตรเห็นผู้อพยพในสภาพที่สู้ผอม อดอยาก บางรายมีแต่หนังหุ้มกระดูก นอนเจ็บป่วยอยู่กับพื้นดิน จึงทรงให้จัดตั้งศูนย์ชั่วคราว เพื่อเป็นที่พักพิงของผู้อพยพขึ้นที่บ้านเขาล้าน เมื่อพระองค์ทอดพระเนตรธงกาชาดขึ้นสู่ยอดเสาแล้ว จึงเสด็จพระราชดำเนินกลับ
เป็นครั้งแรกที่ ลูกได้ยารักษา
เป็นครั้งแรกที่น้องได้กินอาหาร
เป็นครั้งแรกที่มีหมอมาดูอาการ
เพราะสายทานแห่งพระเมตตาราชินี
ทรงเป็นดังเทียนส่องทางเป็นแสงสว่างกลางมืดมน แสงเทียนน้อยส่องไปทุกแห่งหน ให้เรามีแรงอดทน ก้าวเดินต่อไปเพื่อพระองค์ ยากเพียงไรผจญ ไม่หวั่นไหว เป็นครั้งแรกที่ได้ใส่เสื้อไม่ขาด เป็นครั้งแรกที่ได้กินน้ำสะอาดใส
เป็นครั้งแรกที่ได้มีหลังคาคุ้มกันภัย
เพราะน้ำพระทัย พระกรุณาองค์ราชินี
พระเมตตา ราชการุณ จะไม่ลืมพระคุณ พระองค์ท่าน ผู้ลี้ภัยร่มเร่ ไร้เคหสถานผ่านความมืดมนอนตราย ทรงเป็นเปลวเทียนส่องสว่าง กลางดวงใจ
ในปีพุทธศักราช 2535 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกา ผู้อำนวยการสภากาชาดไทย มีพระราชดำริให้สภากาชาดไทย จัดสร้างอนุสรณ์สถานขึ้น เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อผู้อพยพ โดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานชื่ออาคารนี้ว่า ศาลาราชการุณ ด้วยพระเมตตาแห่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสภานายิกาสภากาชาดไทย ที่ทรงมีพระราชปณิธานในการทรงงาน ได้ยังประโยชน์มหาศาลแก่ประชาชนชาวไทย สืบมา จนทุกวันนี้
กลิ่นอายของความเมตตา แสงกรุณา ยังคงหอมกรุ่น กลิ่นหอมจากความอบอุ่น เกื้อการุณ ไม่มีเสื่อมคลาย ส่งกำลังสู่ผู้ทุกข์ยาก แม้ลำบากทั้งใจและกาย สภากาชาดไทย ประจักษ์ใจ ขาวแดงแห่งศรัทธา น้อมนำพระสาวนี สมเด็จพระพันปี พระแม่ไทย เป็นศูนย์รวม ของน้ำใจ จากผู้ให้สู่ทุกทิศทาง เวลาผ่านไป แม้จะแสนนานคงทำงานเพื่อปวงชนชาวไทย เป็นศูนย์กลางผู้โอบเอื้อสู่ถิ่นใต้เหนืออีสานแดนไกล เวลาผ่านไป แม้นานเท่าใด ธารน้ำใจ หลั่งไหลจวบนิรันดร์